ห้าห้าห้า Infinity
สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและแน่นอนครับช่วงนี้ครับเขาฮิตกันมากครับเกี่ยวกับการตั้งขวดแบบนี้นะครับคือจริงๆมันก็ไม่ใช่ skill ใหม่อะไรนะครับเขาเล่นกันมานานมากแล้วในต่างประเทศนะครับแต่มันเพิ่งจะมาฮิตในประเทศไทยเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับแล้วนี่นะครับผมก็จะมาสอน technique ในการตั้งขวดอย่างนี้นะครับอืมในการตั้งขวดแบบนี้นะครับผมได้ลองคิดวิเคราะห์ดูแล้วนะครับผมจะแบ่งให้เพื่อนๆเป็นสามขั้นตอนแล้วกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับคือการเตรียมขวดน้ำครับแน่นอนครับสังเกตครับเวลาเห็นคนตั้งขวดพลิกขวดผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับตั้งขวดพลิกขวดอะไรสักอย่างครับแต่มันก็คือการทำแบบนี้นะครับคือการทำแบบนี้สังเกตนะครับว่าน้ำนะครับจะไม่เคยเต็มเลยครับน้ำจะไม่เต็มขวดครับเพราะถ้าน้ำเต็มขวดมันจะทำได้ยากมากๆเลยนะครับเนี่ยครับอ่านี่ นี่ครับถ้าน้ำเต็มขวดอย่างนี้ครับเนี่ย คือมันจะไม่มีแรงโน้มถ่วงครับมันจะแบบโยนเคว้งไปเคว้งมาคล้ายๆกับโยนก้อนหินก้อนหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดน้ำไม่เต็มขวดแบบนี้นะครับถ้าคุณโยนไปในอากาศที่จุดสูงสุดแล้วมันได้มุมพอดีนะครับมันจะอยู่ในลักษณะนี้ครับแล้วมันก็จะถ่วงให้ลงมาตรงๆอย่างนี้ครับมันเลยสามารถตั้งได้ครับแต่ถ้าเป็นน้ำเต็มๆอย่างนี้มันยากครับมันเหมือนกับเป็นก้อนหินก้อนหนึ่งครับมันจะโยนแล้วเคว้งมากแล้วถามว่าโอกาสทำได้มันมีไหมมันมีครับแต่มันน้อยมากๆครับเพราะว่าด้วยความหนักด้วยความแรงของมันมันจะทำให้เวลาคุณตั้งลงแล้วมันจะกระเด้งกระเด้งออกอย่างนี้ครับซึ่งโอกาสเป็นมันค่อนข้างยากมากครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ มันมันจะคือมันพอมันหมุนมาปุ๊บแทนที่มันจะปุ๊บแล้วลงใช่ไหมครับมันจะเด้งครับเพราะว่ามันหนักครับน้ำมวลมันเยอะครับเพราะฉะนั้นน้ำในขวดก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับคือน้ำห้ามเต็มครับมากที่สุดก็คือผมว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ว่าจะทำง่ายแล้วนะครับแต่ที่ลึกลงไปกว่านั้นนะครับก็คือน้ำยิ่งน้อยยิ่งทำยากนะครับเดี๋ยวผมเทออกนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่านี่นะครับ ดูนะครับน้ำปริ่มๆขวดอย่างเงี้ยมันจะยากนิดนึงนะครับนะครับ เห็นไหมครับคือแรงมันจะต้องเปลี่ยนแล้วครับ ปุ๊บอ่าเนี่ยเห็นไหมคือบางทีบางทีตั้งอ่ะ มันก็พอได้อยู่ครับแต่มันจะยากทำหลายทีนิดนึงครับผมก็ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่คือน้ำแต่ละขนาดเนี่ยแรงของมือในการทำมันก็จะไม่เท่ากันด้วยนะครับคราวนี้ผมจะลองเทน้ำออกหมดเลยนะครับอ่ะดูถ้าน้ำออกหมดเลยนะครับขวดมันจะเบามากครับแล้วดูนะครับ นะครับโอกาสจะทำก็จะยิ่งน้อยคล้ายๆกับน้ำเต็มเลยครับเพราะว่า มันเบาครับมันไม่มีอะไรถ่วงครับเห็นไหมครับคือโยนไปมันก็เคว้งครับ มันไม่มีแบบเป็นแรงถ่วงให้ปุ๊บลงมาตรงอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นน้ำในขวดนะครับต้องมีอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้ถึงจะทำได้นะครับถ้าน้ำเต็มและไม่มีน้ำเลยจะไม่สามารถทำได้นะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สองก็คือการโยนครับผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับว่าตอนที่ขวดอยู่ณจุดสูงสุดมันอยู่ในรูปแบบไหนนะครับดูดีๆนะครับ เห็นไหมครับณจุดสูงสุดของขวดนะครับมันจะอยู่ในรูปแบบนี้ครับปึ๊บผมหันข้างดีกว่า อ่า นี่ในขั้นเริ่มต้นนะครับเราจับแบบนี้ใช่ไหมครับพอเราโยนไปปุ๊บจุดสูงสุดของขวดมันต้องอยู่ในลักษณะนี้ครับ เฉียงเป็นประมาณ สี่สิบห้า องศาขึ้นไปครับคือมันเป็นธรรมชาติของการหมุนนะครับมันจะต้องหมุนปึ๊บแล้วก็ครบรอบอย่างนี้กลับมาใช่ไหมครับทีนี้ครับณจุดสูงสุดครับมันควรจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า องศาครับปึ๊บเพื่อที่เวลาที่เหลือครับตรงนี้มันจะได้ถ่วงแล้วก็ลงมาอย่างนี้ครับปั๊บเพราะฉะนั้นนะครับการฝึกนะครับคุณควรจะต้องโฟกัสที่จุดสูงสุดให้ดีนะครับมันควรจะต้องอยู่อย่างนี้นะครับมันถึงจะลงพื้นได้อย่างสวยงามอย่างนี้นะครับ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายครับขั้นตอนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับแล้วทุกคนต้องทำครับถ้าขั้นตอนนี้คุณไม่ทำคุณจะไม่สามารถตั้งขวดได้เลยนะครับนั่นก็คือการฝึกครับ ฝึกฝึกฝึกและฝึกครับแน่นอนครับว่าการตั้งขวดแบบนี้นะครับมันร่างกายของเราก็มีผลครับมันก็คล้ายๆกับการเดาะบอลนะครับนึกออกไหมครับว่าถ้าเกิดคุณไม่เคยฝึกเดาะบอลเลยคุณจะเดาะบอลติดต่อกันนานๆได้ยังไงใช่ไหมครับอันนี้ก็เช่นกันครับถ้าคุณฝึกจนชินครับร่างกายของคุณก็จะชินครับว่าคุณจะต้องทำมือแบบไหนขวดน้ำหนักแบบนี้ต้องโยนแบบไหนถึงจะได้อย่างนี้นะครับซึ่งจะให้ดีนะครับคุณควรจะต้องฝึกกับขวดหลายๆขนาดและน้ำมาหลายระดับนะครับคุณจะได้สามารถทำได้กับขวดทุกแบบเลยนะครับส่วนตัวผมนี่ก็ฝึกมานานมากแล้วนะครับเพราะผมรู้สึกชอบครับคล้ายๆว่าเรามีเวทมนต์นะครับเพราะว่าขวดมันแบบมันตั้งได้อย่างไม่น่าเชื่อครับผมก็ชอบจริงๆครับกับการตั้งขวดแบบนี้นะครับจำไว้นะครับฝึกบ่อยๆนะครับพอฝึกบ่อยๆร่างกายคุณจะจำได้เองครับผมแนะนำ technique ให้อีกอย่างนึงนะครับถ้าในตอนเริ่มต้นครับมันไม่มีตายตัวครับคุณจะทำท่าไหนจะจับยังไงก็ได้ครับแต่ขอให้จับท่าเดิมตลอดครับพอคุณจับท่าเดิมตลอดแล้วปุ๊บร่างกายมันจะชินครับว่าท่านี้มันคือท่าที่เราจะเริ่มตั้งขวดแล้วนะแล้วมันก็จะตั้งขวดได้สำเร็จเองนะครับอย่าลืมนะครับสำคัญมากๆกับการฝึกครับฝึกฝึกฝึกและฝึกครับ แต่ถ้าคุณอยากจะให้มันเฟี้ยวกว่าเดิมก็ลองเปลี่ยนจากการตั้งด้วยตูดเป็นตั้งด้วยฝาดูสิครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็เอาไปลองฝึกกันดูนะครับก็เป็น trick สนุกๆขำๆที่ช่วงนี้กำลังฮิตกันนะครับเอาไปลองเล่นกันดูนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอของผมและไม่อยากพลาดความสนุกและสาระแบบไร้ขีดจำกัดก็กดติดตามและกดปุ่มระฆังไว้นะครับเวลาผมลงคลิปวิดีโอใหม่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมมีคลิปวิดีโอใหม่ลงทุกวันเว้นวันเลยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ เฮ้ยมาพลาดตอนจบทำไม มันเป็นมุกครับ สวัสดีครับ